Challenge อาหารสีส้มแดงเยอะๆจ้า แซลมอนเยอะๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอจะพาทุกคนมาทำ challenge อาหารสีส้มแดงนะคะ นี่เลยค่ะจัดมาแบบหลายอย่างกันเลยทีเดียวสำหรับสีส้มก็จะมีในส่วนของแซลมอนกุ้งไข่กุ้ง ชีสบอลมีส้มด้วยแล้วก็อันนี้เป็นเค้กส้มนะคะแล้วก็ขนมต่างๆนะคะสำหรับฝอยๆนี่ก็คือแครอทค่ะสำหรับตัวซอสก็คือเป็นซอสพริกนะคะในส่วนของสีแดงก็จะมีปลาทูน่าไข่กุ้งพริกหวานหมี่กรอบค่ะแล้วก็ผลไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่มะเขือเทศแล้วก็มีบ๊วยด้วยค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะสำหรับตัวซอสก็เป็นซอสมะเขือเทศนะคะและเครื่องดื่มที่แอลมากินในวันนี้ก็คือเป็น mirinda นะคะน้ำส้มแล้วก็น้ำแดงค่ะให้เข้ากับสีอาหารเนาะโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า สดชื่น mirinda อร่อยซ่าไม่มีหมดนะคะ มาเริ่มกันที่สีส้มกันดีกว่า แซลมอนเยอะๆจ้านี่ แซลมอนชิ้นโตๆค่ะทุกคนค่ะ วาซาบิอยู่ด้านหลัง อร่อย สำหรับอาหารสีส้มแดงที่คัดสรรมามีแต่ของไอชอบทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้คือกุ้งจิ๋วค่ะทุกคนค่ะมีใครเคยกินไหมคะ ตัวเล็กมาก จิ้มวาซาบิ ขออนุญาตใช้มือนะคะ กุ้งหวานมาก หาง ไข่กุ้ง โดนัทค่ะ จิ้มกับซอสมะเขือเทศ อร่อยดี mirinda อร่อยซ่าไม่มีหมดค่ะ อร่อยมาก นี่ ชีสบอล ไม่ยืดแล้ว มากะลองจิ๋วค่ะ อันนี้ขนมอะไรเอ่ย อุ้ย หนึบๆมีเยลลี่ด้วยค่ะ ปลาโลมา ทูน่า แรดิชค่ะ ชิ้นหนาๆเลยค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ มะเขือเทศราชินี หวาน ไปซื้อมากินกันนะคะ อร่อยซ่าค่ะ mirinda อร่อยซ่าไม่มีหมดค่ะ กินต่อ บ๊วย มีใครเคยกินบ้างคะ มีกรอบค่ะ ขนมโบราณ เค้กส้ม เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะสำหรับคลิปนี้นี่เลยค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ mirinda อร่อยซ่าไม่มีหมดจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย